เชิบเชิบขยับเข้ามาเลย ไก่กุ๊กกุ๊กจะมาตามจิก อุ้ยตามติดก็สิบซุปตาดาราในกองถ่ายละคร ลมซ่อนรัก ที่ทั้งหล่อทั้งสวยรวยความสามารถ วันนี้เนี่ย จัดหนักจัดเต็มกันมาเข้าฉาก ว่าแต่ใครจะจิกจะเมาส์ใครมาดูกัน
เอาอย่างนี้อยู่ในกองเนี่ยให้เมาส์ดีกว่า ในกองเนี่ยใครที่แบบว่าแอบหลับบ่อยที่สุดมีไหม
พี่เดียวค่ะ เห็นพี่เดียวหลับบ่อยมาก จะมาเช้าๆนะคะ แต่ก็จะนั่งหลับค่ะ
คือมาเร็วมากแต่ว่ามาหลับที่นี่
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่ามาเร็วมาเร็วสุดแล้วก็หลับตลอด
เออใครใคร
แพทแพทแพทบอกแพท
น้องแพทริเซียเหรออ๋อเขาพูดเรื่องจริงแหละครับ <laughs> เพื่อนว่าคือวันนี้ครับมีนัดเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานเนี้ยเรามาทำงานพอดี
อ๋อ
เราก็เลยจัดแจงเลยว่าค้าง
ค้างที่นี่เลย
ค้างที่นี่เลย
แต่ว่าพี่ยังลงมาหลับข้างล่างห้องอีก
ครับผมเพราะว่ามันเช้ามากใช่ป่ะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ที่นี่เราก็ต้องให้ตรงต่อเวลาใช่ป่ะครับแต่ว่ามันก็ยังง่วงอยู่ไงเออเราก็เลยมาแอบงีบหลับตรงนี้ใช่บนห้องก็งีบมาเต็มเต็มข้อเหมือนกัน
เราจะไม่แก้ข่าว
ก็มาหลับตรงนี้อีกเหมือนกันอ๋อไม่แก้ครับผมเพราะอะไรเรื่องจริงก็ไม่แก้อยู่แล้วครับแก้ไปเดี๋ยวโดนหนักกว่าเดิม <laughs>
<laughs>
หล่อเป็นลิงหลับซะขนาดเนี้ยระวังเธอจะโดนลักหลับ เอาล่ะ ถึงคิวนางเอกเมาส์มอยพระเอกให้ฟังกันบ้างละ
ได้ข่าวว่าพระเอกเราเนี่ย น้ำหนักขึ้นแล้วค่ะ <laughs> อะไรยังไง
อืมค่ะ เคยค่ะ แต่ไม่รู้ตอนนี้ลงมาหรือยังเขาก็บอกปากบอกว่าลงแล้วลงแล้ว แต่ก็เห็นหยิบกินตลอดเลยค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อกี้มีแบบว่าพี่ชูผู้กำกับมีฉากต้องชนกันเนี่ยค่ะถามว่าเป็นไงโดนรถถังชนเจ็บไหม <laughs> มาแบบแซวแล้วก็แบบแหมแซวนะเดชน์
งั้นแสดงว่าแต้วไม่ได้แซว
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่มาแต้วแค่เป็นคนเล่าให้ฟังจริงเป็นเสียงจากคนอื่นนะไม่ใช่แต้วแต้วไม่ได้เริ่มค่ะ
แหมใครฮัฟก็ว่าซุปตาสุดหล่อ ขนาดเจอเมาส์ป้าบก็ให้อย่างเนี้ย จะว่าไงฮอฟบารี
ใครแซวให้พี่แต้วหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ไม่ใช่
ไหนดูซิทานอะไรอร่อยไหมอะอยากชิมจังเลย
มีเอ่อเป็นอันนี้ทำเสร็จแล้วนะฮะเป็น
ทำเองหรือเปล่าคะ
ทำเองครับผมอันนี้นี่คือเอ่อที่ที่เป็นทูน่านี่คือของของพี่ที่กอง ทุกอย่างเป็นของที่ที่กองหมดเลย
เราไม่ได้อะไรมาเลย
คือเราไม่ลงทุนอะไรเลยครับผม
เวลาท่าทานของพระเอกเนี่ยต้องมี character ไหมคะเวลาทาน
ไม่มีครับผมทานให้คนดูอยากเป็นพอครับ
โอ้ยขนาดอ้าปากกว้างอะเนี่ย
อืม สบายท้องเลยครับ
อุ้ยขนาดโดนเมาส์เผาขน ยังมาชวนกินอีกพ่อคุณ เห็นไหมหิวแล้ว อยากกินบ้างอ่ะ กินพระเอกนะ ไม่ใช่แซนด์วิช หล่อตัวลูกนะอยู่ในช่วงลดน้ำหนักไปอะไรไปตลอดตัวพ่อกับคุณอาสุดหล่อเนี่ยนะครับ เวลาว่างในกองถ่ายเนี่ยทำอะไร
อยู่ในกองทำอะไรดี โอ้จะจะให้พูดปดก็ไม่ถูกอ่ะนี่ครับ Facebook ครับผม Twitter นะครับ Instagram ไม่ใช่ ไอ ที มันไม่มีอะไรจะทำอะครับ
เมื่อกี้เห็นพี่ต้นเล่นเกมเล่นเกมด้วยไหมคะคุณอา
อ๋อเกมไม่เล่นเกมไม่เล่นเกมไม่เล่นเกมนี้ไม่เล่นเลยครับเพราะว่ากลัวติดที่ไม่เล่นคือกลัวติดนั่นเองครับแต่บังเอิญไปติด Facebook แทนก็อ่านข่าวครับเพราะว่าไม่ไม่มีโอกาสได้ดูข่าวไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือพิมพ์อ่านทางนี้แทน
ว้าวติด Facebook อินเทรนด์ซะด้วยนะครับคุณลุงเอ้ยคุณอา มา gossip กระซิบถึงที่ถึงกองถ่ายขนาดเนี้ยดาราซุปตาก็สวยหล่อกันทั้งนั้นแต่คงจะไม่ให้นายคนนี้เป็นดาวเด่นก็ยังไงอยู่เพราะนอกจากความหล่อจะเข้าตาความฮายังเข้าธีมดูสิครับแม้แต่ท่ากินอย่างแซ่บแซ่บ น่ากินอ่ะ คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดหนึ่งคนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึงเรามาดู puppy love หรือความรักครั้งแรกของบรรดาคนดังกันดีกว่าว่าเขายังจำกันได้อยู่ไหมนะ
โอ้ย puppy love เหรอ โอ้นานนะ อนุบาลอะไรอย่างงี้มั้ง แต่ไม่ได้อะไรยังไงกัน ยังไม่เกิดการพรากผู้เยาว์เกิดขึ้น แล้วตอนนั้นเดี๋ยวไปเอ่ยชื่อเลยเผื่อเขามีลูกมีเมียไปแล้วสวย มันก็ควรจะต้องทำอย่างนั้นแหละค่ะคุณ แสดงว่าคุณเป็นคนมีรสนิยมมาก
คงจะเป็นรสนิยมราหูแน่ๆถึงชอบของดำใช่ไหมครับน้องกระแม มาถึงพระเอกรักเด็กคนนี้เขาจะจำได้ไหมนะ
อนุบาลเป็นสหะก็จำได้ชื่อชื่อแมลงปอให้จำไม่ผิดนะแต่ประมาณนานมากแล้วครับแต่อนุบาลน่ะน่ารักสิเป็นลูกครึ่งด้วยมั้งนี่แต่เขาก็น่ารักดีแล้วก็รู้สึกว่าแบบจะสนิทกับคนนี้เหมือนเพื่อนสาว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้นะแต่หมายถึงว่าเราก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยครับอยากเจอมากเลยไม่รู้ตอนนี้ไปอยู่ไหนแล้ว
แม้ฉายแววรักแต่เด็กเอ้าสาวแมลงปอออกมาแสดงตัวหน่อยเซหนุ่มป้องเขาอยากเจอเผื่อจะได้ mouth to mouth กัน ต่อกันด้วยพระเอกสุดฮอตณเดชน์สุกี้ไหมจ๊ะเอ้ยคุกิมิยะป๊อปตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่า
น่าจะสักประมาณช่วงประมาณป หกมั้งฮะก็เราแอบชอบเขาแหละครับผมนั่งข้างๆกันบนรถไปโรงเรียนครับรถรับส่งก็แอบมองเราไปคุยกับเพื่อนมั้งว่าชอบนี่จังเลยอะไรเงี้ยจังเลยก็ก็คงจะรู้แหละครับผม
เห็นหล่อแบบนี้ก็มีหัวใจนะอัพผมแอบชอบแอบรักคนเป็นเหมือนกันมามามารักกันจุ๊บจุ๊บ แล้วคนน่ารักอย่างสาวเมงเอ้ยสาวแต้วสวยใสขนาดนี้คงมีอยู่แล้วใช่ไหม puppy love อ่ะ
ตอนเด็กๆก็คงเป็นแบบมีคนแอบเอาช็อกโกแลตมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะตอนเด็กๆอะว่าเอาแอบเอามาให้ใต้เก๊ะที่โต๊ะอะไรแบบเนี้ยใช่ค่ะไม่รู้ค่ะยังไม่รู้ค่ะก็ตื่นเต้นดีที่ไม่รู้ค่ะ
โถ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  ถ้าเป็นพี่เนี่ยนะจะไม่แอบเอาช็อกโกแลตไปใส่ไว้ให้หรอกแต่จะเอาหัวใจของพี่แอบใส่ไว้ให้น้องแต้วแทนครับฝากดูแลหัวใจพี่ด้วยนะครับ